มาบ่ายแรงนะ ทำโคนต้องนอนทำเลย อีกแล้ว ผ่าน นี่พันธุ์แขกดำนี่นะ
ทำสวนต้องทำแบบคนขี้คร้านต้องไปได้ดี อย่าขยันขี้คร้านนะ
ไหนเขาบอกว่าทำสวนลำบากไง ลำบากตรงไหน
ใบตายไง นอนทำ
นอนทำหญ้าเลยครับ นี่เป็นไงล่ะ ใครบอกว่าทำสวนลำบาก ไม่มีลำบาก นะ มะละกอ
แค่ดำครับ
แขกดำเดี๋ยวผลผลิตขายได้ก็ แม่ค้าติดต่อมาได้นะ มีสัก อีกสัก5 เดือนนะ นี่ได้ประมาณเดือนหนึ่งอะ
เดือนว่า
เดือนกว่า มีพริกมีมะละกอ อยู่ในแปลงทุเรียน นี่ น้องบ้าว่าบ่ายแรง ทำสวน ถอนหญ้าเสร็จก็ไปนั่งบนเก้าอี้ครับนู่นนะมีเก้าอี้แต่ประจำตำแหน่งครับ <laughs> ทำสวนง่ายๆเรื่องง่ายๆครับอย่าไปทำให้มันยาก หวานนกกันนี่ ตอนนี้ประมาณ1 เดือนครับเป็นต้นคู่ ต้นอื่นก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวเราให้อาหารก็จะโตกันหมดเนี่ยไม่ต้องห่วง กระท้อน เดี๋ยวตัดยอด ตรงนี้ยังตัดหญ้าไม่เสร็จ เพิ่งมาถึงตรงนี้ ไปกินข้าวก่อน รับใบกินข้าวงานต่อ
สวยงามพระรามเก้า